กูไม่เปิดฟอร์
กูก็เริ่มดังเหมือนกันเลย
สวัสดีครับ ยามเย็นๆนะครับตอนนี้เรา เตรียมความพร้อมแล้วสับ เปลี่ยนเรือนะครับ ครับ ก็เตรียมความพร้อม เบาเบาทิศเรา ครับ เตรียมความพร้อมเช็คยางเช็คอุปกรณ์นะครับตอนนี้เรา มีภารกิจที่จะเดินทาง
บีบได้บีบกดล้มหน่อยแล้วก็ง้างขึ้น
เตรียมพร้อมนะครับวันนี้ นี่รถน้ำของเรานะครับ รถน้ำ ดับเพลิง น่าจะ เปลี่ยนเอาลำ แดงไปนะครับ เอาลำนี้ลงเทรลเลอร์แล้วก็ เปลี่ยน ในจังหวะกำลังไม่ค่อยมีนะครับก็เลย เอาไปเทรลเลอร์เดียว นี่น้องๆก็ เตรียมพร้อมความพร้อมแล้ว ที่จะวสี่ นี่ นี่มือมือในท้ายฉมังของผมเนี่ย ท้ายจบหลักสูตร การขับเรือจากกรมปภที่ภูเก็ตนะครับ ทีมเราครับ นะโอบามา เอาทีมนี้ก็ค่อนข้างแข็งหน่อยครับจะผ่านจากภูเก็ต ครับ มีมหานี่พลขับ คูนอบานห้าที่จะลงวันนี้ ครับ พร้อม รับหัวด้วยเลยอย่าให้กระแทก ครับ อย่าให้กระแทกครับ แล้วเปลี่ยนเอา เรือปสหนึ่งไปนะครับเอา เรือประสาทหนึ่งไป ครับ
รีบไปละ เออเออรีบก็วางไป
เตรียมความพร้อมนะครับ นี่เทรลเลอร์ทำใหม่แล้วเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรใหม่แล้วครับ พร้อมรถพ่วง ไป กำลังน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีมเรา ลุยมาตั้งแต่ปีห้าสามกำลังน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ขอบคุณผู้ที่สนับสนุนในการเดินทางนะครับทุกๆท่านนะครับ ขอบพระคุณมากๆกราบขอบพระคุณนะครับเรา จะลงไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อรับวอศูนย์จากพี่อ้นนะครับเพื่อจ่ายงานให้เราในการทำงานนะครับเราก็จะมีข้าวสารมีน้ำมีเจ้าหน้าที่ไปนะครับของแห้งไปครับ ทีมนะครับนี่น้องขนุนก็อยู่ในทีมงานที่มา ในมือขับเรือครับ ครับ ครับเรือหน่วยนะครับ ครับไปลากเข้าร่มไปเลย ลากไปนู่นเลยก็ได้ไป ครับ ขอบพระคุณครับที่เป็นกำลังใจให้ทีมเรานะครับ ครับ ลากไปนู่นเลยลากเข้าร่มไปเลยลูกล็อกแล้วก็ลากเข้าร่มเลย ครับ
กินเลยนะต้องตีมึงนะตีได้เหยียบอยู่แล้วนะ
ล็อกเลยล็อกเลย หน่วยกู้ภัยมูลนิธิประสาทวิสาร ครับพิษณุโลก ชงเซ้งเสียงตึงแผ่สีหลก
ข้ามเลยนะ
นะครับ พร้อมแล้วเนี่ยทีมงาน
ว่าน็อตก็วางอยู่ตรงนั้นนะมึงก็ยิบมาสิ
ครับ
ระยะไหน
ล็อกเลย ไอ้เครื่องเครื่องเครื่องนี้เอาเอาใส่รถไปใช่ป่ะ ใส่รถไปเนาะ เอาตัวไหนไปเอาสี่สิบแรงไปใช่ไหมโอเคเอาสี่สิบไป
เพราะว่า เราไม่รู้เขาน้ำแรงด้วยฮะ
อ๋อสี่สิบไปดีกว่า
ไม่รู้มึงจะคว้างใส่หัวกูไอ้แมน
เดี๋ยว วันนี้เราทำหก เรามาคันที่ห้าแล้วครับแล้วก็รถสี่สองศูนย์นะครับ ครับ
ใส่
อะไรอะ ฮะเครื่องหรืออะไร เครื่องเหรอ ใส่เรือ
จะใส่นี่ไหมเหรอ ไปยางเครื่องนะ
ต้องต้องเอาพยางวางรองแล้วก็หาอะไรหุ้มเนาะ แล้วก็ถ่ายใส่น้ำเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อใส่น้ำในเรือในรถได้
เอ้ยลำโพแล้ว ลำจริง
อืมแล้วก็ลองอันนั้นไปแล้วก็ไอ้นั่นเพราะเดี๋ยวมันต้องใส่ข้าวไปใส่ข้าวที่กรุงเทพก็ใส่น้ำที่กรุงเทพอีกอะ
ลำอย่างเดียวเนาะ ลองไหนเด้อ
แต่ของเราไม่ขึ้นนี่ เออพายพายพายไปแล้ว
ศูนย์พยานซีอีเกิลเดลต้าสองหนึ่งห้าขออนุญาตโบหกโบสองเปลี่ยน
อ๋อ อ๋อ เอ๊ะ
โอ้ยเหี้ยแล้วหลุดเลย
เรียนเชิญครับอีเกิลเดลต้าสองหนึ่งห้าว่าสองเปลี่ยนครับท่าน
อะไรหลุด
เป็นนี้
วินดูประแจเบอร์สิบหิ้วป่ะ
ประเจ ประเจ
มันมาลองเครื่อง
เอายาง
เอายางเอาเอาผ้าใบรองเอาเครื่อง
ความขอบ
วิน มึงนี่ตั้งแต่หมูปากกูแล้วนะ
ตรวจสอบ
พระคุณครับท่านพยานซีสมุทร